ตังมันกินอะไรไม่รู้ตังมาดูสิ
มองไม่ได้อะ
เอออย่าเสียงดังมันจะไปก่อน ตัวเบ้อเร่อเลยกระรอก ดูดูดูมันกินอะไรกระรอก อย่าเสียงดังนะมันจะไปก่อนนะเฮ้ยกินอะไรดัง มันกินอะไรมีตัง
มะละกอ
ไม่ไม่รู้มันกินเม็ดอะไร เคี้ยวมัมมัมอยู่นั่น นั่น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  มันเห็นเราไหม มันเห็นเราไหม มันน่ารักจังเลย
ขนาดน่าเห็นนะ
เห็นเราไหมมันเห็นมีตังไหม
นั่นไง
เฮ้ยมันมองมาอยู่มันมองมาอยู่ เอ้ยมันเห็นเราแน่เลยมันน่ารักมาก ไอ้เจ้ย จะมาแอบกินมะละกอสุกเหรอ อืมดูมะละกอนู่นดูมะละกอข้างบน
ยังไม่ได้สุกเลย
นู่นมะละกอข้างบน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันไปยัง
อยากอยากกินแล้ว
นั่นมะละกอมันจะมาแอบกินมะละกอบ้านเราแน่เลยไหน มันไปไหนแล้วลูก
นั่นไงเห็นหางมันไหม
มันไปทางไหน
นั่นไงเห็น
อ๋อมันขึ้นต้นมะละกอแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไร
มันจะไปแอบกินมะละกอเราแน่เลย
ไม่เป็นไรให้มันกินเถอะ
ให้แม่กินเถอะใช่ไหม
อืม
อือหือ ดูมันจะไปไหนต่อ
มันยังไม่สุกให้ให้มันกิน
มันยังไม่สุกมันยังเขียวอยู่ มันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันมาส่องดูเฉยๆมันมันมันแวะมาส่องดูว่าเอ๊ะมะละกอสุกหรือยังนะ
อ๋อ
สุกแล้วจะมากินมันบอก <laughs> อันนั้นจะไปไหนมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปส่องจริงๆมันขึ้นไปหามะละกอแล้วดูสิดูสิ
มองมันนี่ด้วย
โอ้มะละกอดกมากเลย
แม่มันมองมันนี่ด้วย
มันลงมายังลูก
ยังมันเห็นหัวมันไหม
ไหนอะ
นั่นไง
อ๋อมันจะขึ้นไปละ ขึ้นไปส่องมะละกอนั่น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 ขึ้นไปส่องมะละกอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหลือผึก
โหมะละกอดกจังเลย
ไป
อยู่สูงมากจะทำยังไงนี่ฮะ จะกินแล้วจะทำยังไงนี่ปีนเอา ปีนเอาเนาะ
เมื่อวานหนูก็เห็นมา
เหรอ
มันไปทางนู้น
โอ้เมื่อวานก็มาเหรอคะ มาตอนเช้านี่เหรอ
อืม
พี่ก็ลอกมาตอนเช้าเหรอ
อืม
อ๋อ
ทำอะไรมัน
ไหนไหนไหน มันไปไหนแหละ
นั่นไงอยู่ข้างต้นไม้มองไม่เห็น
ข้างตรงไหนลูก
นั่นไงเห็นเห็นตัวมันนี่
ไหน
นั่นไงตัวสีน้ำตาล
อยู่ต้นอะไร อยู่ต้นมะละกอนี่เหรอ
ตรงนี้
อ๋อ มันมาทางนี้แล้วเหรอ
เนี่ยเห็นหางมันนี่น่ะเห็นไหมนั่น
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเห็นหางมันไหมนั่นไงมองไม่เห็นเหรอ
มันมาต้นน้อยหนาเหรอคะ
ตรงนี้ไงต้นสูงๆเนี่ย
เออต้นน้อยหนา
นั่นไงเห็นหางมันไหมเนี่ย
ไหนแม่ดูสิ อยู่ข้างบนข้างล่าง
มาดูทางนี้
ไหน
นั่นไงมองไม่เห็นเหรอ
ไหนฮะ
นั่น
อ๋อ มันอยู่นู่น มันไปแล้วนู่น มันไปแล้วนู่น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 
เราเห็นแล้วมาข้างเนี้ยแม่มา
เออแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว มันมันไปแล้วมันไปแล้วมันมาส่องดูเฉย
ใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก
ๆ เจ้ากระรอกน้อย มาส่อง
อุ้ย
มาส่องมะละกอหลังบ้าน ไหนอ๋อมันไปด้วย มันไปอยู่ตรงถังน้ำแล้ว
แม่จะ
อ้ายแม่จ๋าเห็นแล้วนั่น ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว <laughs> มันมาส่องดูมะละกอเฉยๆลูก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไหนไหนยังยังไม่ไปเหรอ อ๋อ มันยังไม่ไปอีก
มันยังอยู่ว่า
เอามันยังอยู่เหรอ มันจะหาอะไรอ่ะ มันจะไปกินมะนาวเหรอนั่น
เออใช่เหรอ
มันจะมากินมะนาวเหรอ
ปล่อยปล่อยให้มันกินเถอะ
เออ มันจะไม่เปรี้ยวเหรอคะ
ไม่รู้
มันมาส่องดูมะละกอหลังบ้านเรา แต่มันไม่สุก มันก็เลยไม่มีอาหารกินเลย เช้านี้อะดูดิมันจะไปหาอาหารที่ไหนต่อดูสิ
แม่เอาแอปเปิ้ลให้มันกินไหม
แอปเปิลเหรอ มันจะกินได้ไหมมันมานั่นน่ะ
มันแม่มันจะ
มันจะไปกินมะนาวเหรอ
หนูอุ้มกระรอกได้ไหม
อุ้ยมันอุ้มไม่ได้มันก็กัดสิคะ ไปแล้วมันไปแล้วมันจะไปกินน้อยหนาบ้านนู้นไหมอืมมีไหมน้อยหนาบ้านนู้นสุกไหม มันจะไปกินน้อยหนาไหมนั่นโอเค
ไปเรียบร้อย
เออเดี๋ยวมันก็มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวแอบดู มันมาแอบดูมะละกอบ้านเรา แต่ยังไม่สุกค่ะอุ้ยมะละกอดกมากเลย
เธอว่ากระรอกหนี
<laughs> กระรอกไปแล้ว
เกือบมองไม่เห็นนะ
อืม
และโอ้แม่
ฮะ
มาอีกเลย
ไหน เอ้ามันยังไม่ไปอีกเหรอคะอ้าว
หัวจัง ปวดหัวกับกระรอกจริง
ปวดหัวกับกระรอกจริงๆ อุ้ยหางสวยเนาะ หางสีขาวสวยมาก
ยังไม่ไปอยู่บนถัง
ไปแล้วมันไปแล้วลูก เออ มันวนอยู่ มันไปละ โอเค บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย ไปน้องมีตัง เอ๊ะ <laughs> จะเอ๊ะก่อนลูก หันมา หันมา เอาจะเอ๊ะกัน <laughs> ออกไปไกลๆมันมองไม่เห็น เธอไป ถอยไป ถอยไป มองไม่เห็นหนู โอเค ตื่นเช้า ตื่นเช้ามาเจอกระรอกเลย ตื่นเช้ามาเจอกระรอกโอ้ย
วันนั้นก็เจอ
โอเค โอ้ย ยังหาวอยู่เลย โอ้ย เอาแค่นี้ละ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน หันมาสิ มองไม่เห็นหน้า
บายบา
บ๊ายบา
ย
ย เออ มองไม่เห็นมืด อะไรล่ะ เออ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 มืดจังเลย <laughs> มองไม่เห็นหน้า โอเค บายบาย บายบายกัน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วย